สวัสดีค่ะ น้องนักเรียนทุกคน วันนี้สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เราพบกันในเรื่องการคาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัม และผู้ที่นำเสนอบทเรียนวันนี้ก็คือคุณครูการสุดาแก้วกองมา เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ กิจกรรมหนักกว่าหรือเบากว่า 1 กิโลกรัม จริงๆ กิจกรรมนี้นะคะ น้องๆจะต้องทดลองกันหน้าชั้นเรียนนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้คุณครูจะ อธิบายแล้วก็สรุปให้ฟังนะคะ อุปกรณ์ก็คือตราชั่ง มีน้ำตาล 1 ถุง มีแตงโม 1 ลูก วิธีจัดกิจกรรมคุณครูก็จะชั่งน้ำตาล 1 กิโลกรัมนะคะ ชั่งออกมาแล้ว อ๋อ มี 1 กิโลกรัม เสร็จแล้วน้ำตาล 1 กิโลกรัม ครูก็ให้ขุนเนี่ยทดลองยกดู เพื่อประมาณว่าน้ำตาล 1 กิโลกรัมบนมือของเรา มันจะประมาณเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็วางน้ำตาลลงแล้วก็ยก แตงโมขึ้น แล้วก็ชั่งแตงโมบนมือของเรา แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับน้ำหนักของน้ำตาลเมื่อกี้ ให้คาดคะเนว่าแตงโมลูกนี้จะหนักกว่าน้ำตาล 1 กิโลกรัม หรือจะเบากว่าน้ำตาล 1 กิโลกรัม กิจกรรมแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการคาดคะเนน้ำหนัก ของสิ่งของ ตรงนี้เราจะคาดคะเนน้ำหนักของแตงโม น้องดูนะคะ ต้นกล้าบอกว่าแตงโมน่าจะเบากว่า 1 กิโลกรัม แต่แก้วตาบอกว่าแตงโมน่าจะหนักกว่า 1 กิโลกรัม อ้าว น้องว่ามันจะหนักกว่าหรือเบากว่า คุณครูนะ เอาคุณครูก่อน คุณครูคาดคะเนว่าแตงโมลูกนี้น่าจะเบากว่า 1 กิโลกรัม เพราะคุณครูดูบนโต๊ะดูมันลูกมันเล็กกว่าน้ำตาลอีกเนาะ อ้าว ต่อไปเราจะชั่งน้ำหนักแตงโม คือเมื่อกี้เป็นกิจกรรมที่เราคาดคะเนน้ำหนักแตงโม เราคาดว่ามันเบากว่า 1 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเอามาชั่งตอนนี้จะทำการชั่ง น้องมาดูคำชี้แจงก่อน ถ้าเข็มน้ำหนักอยู่ก่อนตัวเลข 1 แสดงว่าแตงโมลูกนี้เบากว่า 1 กิโลกรัม ถ้าเข็มชี้น้ำหนักอยู่หลังตัวเลข 1 แสดงว่าแตงโมลูกนี้หนักกว่า 1 กิโลกรัม เอามาดูนะ ตอนนี้ขุนวางละ วางบนตราชั่งดูเข็มนะคะ เข็มชี้ไปที่ เลข 2 แสดงว่ามันอยู่หลังเลข 1 แล้วนะ มันเกินเลข 1 มาละ แสดงว่าน้ำหนักเป็นไง น้ำหนักของแตงโมหนักกว่า 1 กิโลกรัมนะคะ อันนี้คือความเป็นจริงนะ เมื่อกี้คือการคาดคะเนนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น้องต้องปฏิบัติจริงในห้องเรียนลูก มันต้องมีสิ่งของหลายๆอย่างที่น้องจะต้อง ชั่งก็คือทดลองยกดูนะคะ ซึ่งมันทำไม่ได้เนาะ ขอผ่านนะคะ กิจกรรมนี้ก็เหมือนกัน ต้องมีอุปกรณ์ แล้วก็น้องก็ต้อง ใช้มือของตัวเองเนี่ยเป็นยกขึ้น ยกอุปกรณ์ต่างๆขึ้นนะคะ ซึ่ง มันไม่ได้ปฏิบัติจริงๆนะคะ ผ่านนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดเล่มปกสีขาวของนักเรียนนะคะ คาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัม ให้ใส่เครื่องหมายถูกลงในช่อง สี่เหลี่ยมที่เขากำหนดให้นะคะ มาดูผลไม้ในตะกร้าสีเขียว ผลไม้สีแดงในตะกร้าสีเขียวหนักเท่ากับ ดูหน้าปัดนะคะ 1 กิโลกรัม เราคาดคะเนน้ำหนักถ้าตะกร้าเปล่าๆจะมีเท่าไหร่ลูก แน่นอนเลยนะคะ ถูกต้องก็ต้องเบากว่า 1 กิโลกรัมใช่ไหม ฟักทอง 1 ลูก หนักกี่กิโลกรัมคะ ดูหน้าปัด ถูกต้อง 3 กิโลกรัม ดังนั้นฟักทองที่ถูกเฉือนออกไป ตอนนี้แม่เฉือนฟักทองไปกินละ เหลือแค่นี้ เหลือครึ่งลูกนะคะ น้องดูน่าจะหนักเป็นยังไง ถูกต้องก็ต้องเบากว่า 3 กิโลกรัม มาดูบรอกโคลีนะ บรอกโคลีเป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ มีอยู่กี่ต้น 1 2 3 4 ต้นเนาะ เราชั่งดูแล้วมีน้ำหนักเท่ากับ 5 กิโลกรัม ทีนี้คาดคะเนน้ำหนักบรอกโคลีแค่ 2 ต้น จะหนักเท่าไหร่ลูก ถูกต้อง คาดคะเนว่ามันต้องเป็นไง เบากว่า 5 กิโลกรัม นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูแบบฝึกหัดนี้นะคะ มีตราชั่งและตะกร้าเปล่าๆวางอยู่บนตราชั่งนะคะ คาดคะเนสิคะ น้ำหนัก ที่มีตะกร้าแล้วมีผลไม้จะหนักเป็นยังไง ไปดูตะกร้าเปล่าก่อน หนัก 1 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ถ้าตะกร้าที่มีผลไม้ก็น่าจะลองคาดคะเนดูนะคะ น่าจะเป็นไง ใช่ มันเพิ่มขึ้นใช่ไหม ก็ต้องหนักกว่า 1 กิโลกรัม มาดูน้ำตาลทรายลูก 4 ถุง 4 ถุงนี้หนักเท่ากับ ดูหน้าปัดนะคะ 4 กิโลกรัม ทีนี้เรามาคาดคะเนน้ำหนัก 2 ถุง น้ำตาลทราย 2 ถุงจะเป็นไงคะ มันก็ต้องลดลง น่าจะลดลงนะคะ มันก็น่าจะเป็นไง คาดคะเน เบากว่า 4 กิโลกรัม มาดูองุ่น 1 พวง ลูกองุ่น 1 พวง 1 ถุง ชั่งแล้วมีเท่าไหร่ลูก 2 กิโลกรัม ถ้าคาดคะเนน้ำหนักองุ่น 3 ถุงล่ะ น้ำหนักมันจะเป็นไง มันน่าจะเพิ่มขึ้นเนาะ ดังนั้น องุ่น 3 ถุงก็คาดว่าหนักกว่า 2 กิโลกรัม นะคะ สรุปบทเรียนกันเลย บทนี้แบบฝึกหัดไม่เยอะนะคะ สรุปบทเรียนว่าการคาดคะเนน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ เป็นการบอกน้ำหนักของสิ่งของนั้น โดยไม่ใช้เครื่องชั่ง แต่อาจบอกน้ำหนักได้โดยเทียบกับน้ำหนัก 1 กิโลกรัมหรือ 2 กิโลกรัม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราปฏิบัติมาแล้วนะคะ สำหรับบทเรียนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันต่อไปในบทเรียนหน้านะคะ สำหรับตรงนี้ก็สวัสดีค่ะ